มีทองใส่มันคือรวย ไม่มีทองใส่มันคือจนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ จนยังไง ก็ยังจนอยู่อย่างนั้นเลยนะ
สงสัยจะรับซื้อเศษเหล็ก ถึงไม่มีเงินซื้อทองใส่
Lovely Family TV
สบายดีไหมไม่
สบายดี แล้วบีมล่ะ
เราก็สบายดี เราไม่ค่อยได้เจอกันนานเลยเนาะ
ใช่ใช่
แหมคุณไมค์จัดเต็มจังเลยนะเจ้าคะ
ก็กลัวน้อยหน้าคุณนายบีมนี่นา
นึกถึงบรรยากาศสมัยเรียนมหาลัยเลยเนาะ
ใช่ คิดถึงสมัยนั้นจัง
เป็นไง คุณแม่ฉันซื้อให้สวยปะ
สวยมากเลยจ้า ของฉันล่ะ เป็นไง
ของเพื่อนก็สวยจ้า พวกเรานี่ดูรวยกันเนอะ มีทองใส่กันด้วย
ใช่
อ้าว สองคนนี้ไปไหนกันมาเนี่ย
ไปหอสมุดมา ทำไมเหรอ
ก็ไม่ทำไมหรอก พอดีฉันกับไมค์ได้ทองมาใหม่ หรือจะถามว่าสวยไหม
เป็นไง เป็นไง
อ๋อ จะอวดทอง
เฮ้ยเดี๋ยว พวกเราคุยด้วยดีๆนะ เป็นเพื่อนกัน ทำไมต้องพูดกันแบบนี้อ่ะ
ช่างมันเถอะไมค์พวกเพื่อนจนๆไม่มีทองใส่ อย่าไปให้ความสำคัญกับมันเลย คบคบมันไปแก้ขัดก็พอ
เออจริง จะไปไหนก็ไปเลยไป พวกไม่มีทองใส่
ไปกันเถอะ
ไม่รู้ว่าป่านนี้เดี่ยวกับออมมันจะรวยเหมือนพวกเราหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิ
ฉันจะอยากเจอแล้วล่ะสิ
มีอะไรหรือเปล่า หรือว่าพวกเราไม่ได้เจอกันนาน หน้าตาพวกเราเลยเปลี่ยนไป
ไม่เคยเปลี่ยน
ใช่ ไม่เคยเปลี่ยน จนยังไง ก็ยังจนอยู่อย่างนั้นเลยนะ
ฉันว่าพวกเธอต่างหากที่ไม่เคยเปลี่ยน ตอนเรียนขี้อวดยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อ๋อ มันจะมากไปแล้วนะ พวกเธอต่างหากที่กระจอกเอง จะมาค่อนของพวกเราที่อยู่สูงกว่าได้ยังไง
บีม ไมค์มีทองใส่มันคือรวย ไม่มีทองใส่ มันคือจนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ไม่แน่นะ วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้ใช้คำว่าเพื่อนร่วมกันก็ได้
เออ ไมค์ว่าแต่เธอทำงานอะไรหรอ
ฉันทำงานบัญชีน่ะ ถ้าเธอมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเงิน ก็ปรึกษาฉันได้นะบีม แล้วเธอล่ะ
ฉันเป็นผู้จัดการ เงินเดือนสี่หมื่นห้าเลยนะ
หูย เธอก็เลิศมากเลยนะ
แล้วเธอสองคนล่ะทำงานอะไรกัน
ฉันซื้อมาขายไปน่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
อ๋อ สงสัยจะรับซื้อเศษเหล็ก ถึงไม่มีเงินซื้อทองใส่
เปล่า พวกฉันซื้อขายหุ้น ล่าสุด ฉันเพิ่งซื้อหุ้นบริษัท แอล เค ที ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ หุ้นบริษัท แอล เค ที
ใช่
บีม มีอะไรหรอ
ก็บริษัท แอล เค ที เป็นบริษัทที่ฉันทำงานอยู่นะสิ
ส่วนฉันก็เพิ่งซื้อหุ้นบริษัท ซี วี เอ็ม ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ หุ้นบริษัท ซี วี เอ็ม บริษัทที่ฉันทำงานอยู่นี่
อ้าว งั้นพวกเธอก็เป็นลูกน้องพวกเรานะสิ
สวัสดีค่ะเจ้านาย พวกเราขอโทษนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่รู้จริงๆ
ไม่เป็นไร วันนี้เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ ไม่มีคำว่าลูกน้องเจ้านาย แต่หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ค่ะ
จำไว้นะ คนที่เขาใส่ทองก็เพราะว่าเขาชอบใส่ ไม่ใช่ว่าเขาใส่เพื่อเอาไว้อวดคนอื่น
ค่ะ
สำหรับพวกฉัน นอกจากจะซื้อหุ้นแล้ว ฉันก็ชอบซื้อทองอีกด้วยนะ
อ้าว แล้วทำไมคุณเดี่ยวไม่ใส่มาล่ะคะ
ที่ฉันซื้อคือทองแท่งเพื่อเอาไว้เก็งกำไร
อ๋อ ค่ะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ ทานให้อร่อย จัดให้เต็มที่ มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
อ้าว คุณโนมกับคุณเดียวจะรีบไปไหนเหรอคะ
พวกเราจะรีบไปเตรียมตัวเพื่อรับตำแหน่งผู้บริหารคนใหม่ ขอตัวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไม่น่าเลย จะโดนไล่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ ไม่น่าไปดูถูกเขาเลยเรา
เฮ้ยสวยจริงๆเลยพวกเราเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน